สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Canva RU ระดับเบื้องต้นช่อง Space Com RU ครับ ในตอนนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักการสร้าง Presentation ประชาสัมพันธ์ข่าวสารหน่วยงานด้วย Canva แบบนี้ครับ อ่าเป็นการใช้ Canva ฟรีนะครับ อันนี้คือตัวฟรีเลยสร้าง Presentation รวมถึงการใส่เอฟเฟกต์และเสียงพากย์ AI ให้ดูเป็นมืออาชีพนะครับ ใครที่อยากทำ Present สวยๆ ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ PowerPoint หรือโปรแกรมยุ่งยากอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับในหน้าแรกนะครับ คลิกที่ Presentation อันนี้นะครับ จากนั้นแล้วในช่องค้นหา Template ด้านบนซ้ายอันนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อ Template หรือว่าเพื่อนๆ อยากจะใช้ Template หรือใช้คำค้นหาอื่นก็เลือกได้ตามปกติเลยนะครับ ผมเตรียม template ตัวนี้มานะครับ ที่เป็นตัว Canva ฟรี ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ชื่อคำค้นหาก็จะเป็น Blue Modern Mobile Application Presentation นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกเลยครับ จะเป็นตัว Blue Modern Mobile Application Presentation นะครับ ก็จะมี สิบ หน้าแบบนี้ ผมก็เลือกคลิกใช้ทั้งหมด สิบ หน้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาปรับกันครับ หลังจากกดเลือก Presentation แล้วนะครับ ใครอาจจะมีลักษณะการแสดงผลเป็น thumbnail หรือว่าเป็นสไลด์แต่ละสไลด์หน้าลงมานะครับ สามารถกดเลือกได้ที่บริเวณได้เลยนะครับ แสดงภาพหรือว่าซ่อนภาพ thumbnail แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ให้ซ่อนภาพ thumbnail ไปก่อนแบบนี้เหมือนกับที่เราออกแบบทั่วไปนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ หน้านะครับ เป็น Presentation ตามปกติเลย เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขใส่เอฟเฟกต์ใส่ Animate ใส่ Sound นะครับ ใส่เสียงพากย์ที่เป็น AI เราลองมาทำกันดูแบบง่ายๆด้วย Canva ฟรีกันครับ เริ่มต้นในการผมจะใส่โลโก้นะครับทำเหมือนเดิม แต่เขาจะมีโลโก้เดิมอยู่ ผมก็จะลบลากแล้วก็ลบแบบนี้เลย แล้วก็ทำไปในทุกๆหน้านะครับ มันก็จะมี สิบ หน้า ผมก็ทำไล่ไปนะครับ หน้า สอง หน้า สาม นะครับ หน้า สี่ เดี๋ยวมันจะติดชิ้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มลบเอา อันนี้ก็เป็นหน้า ห้า นะครับ แล้วก็จะมาสุดท้ายอยู่ที่หน้า สิบ แบบนี้ก็จะลบโลโก้ไปก่อนนะครับ เราจะมาใส่โลโก้ของหน่วยงานกันนะครับ ไปที่อัปโหลดครับ ทางด้านซ้ายมือเราเคยอัปโหลดตัวภาพโลโก้ของพ่อขุนรามมาแล้วนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปเลย หนึ่ง ครั้ง คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก layer ให้ไปอยู่บนสุด ผมจะได้จัดการง่ายนิดนึงนะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ แล้วก็จัดวางดูเลยนะครับ ผมก็จะเลือกประมาณ เก้าสิบ แล้วกัน ขนาด เก้าสิบ นะครับ เซตยังไงนะครับ คลิกที่โลโก้ จากนั้นเลือกที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จัดวางด้านนี้ ลงมาล่างๆนิดนึงนะครับ เราไปคลิกที่อัตราส่วนให้มันเป็นกุญแจล็อกแบบนี้ก่อนพิมพ์ เก้าสิบ นะครับ มันก็จะลดหลั่นความกว้างความยาวได้สมมาตรกันนะครับแบบนี้ จากนั้นแล้วผมก็จะมาพิมพ์ข้อความด้านนี้ เพิ่มกล่องข้อความนะครับ ขยายมาก่อนจะได้ลากง่ายๆนะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความได้ตามปกติเลย เป็นชื่อหน่วยงานที่ต้องการนะครับ ผมก็พิมพ์มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ผมใช้ตัวฟอนต์เป็นพร้อมครับ ขนาด สามสิบสอง ครับ ประมาณนี้ alignment นะครับให้ไปอยู่ชิดซ้ายนะครับ การจัดแนวชิดซ้ายแบบนี้ ผมกลับมาทำสำเนาซ้ำใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อมหาวิทยาลัยที่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ครับ ผมก็เลือกฟอนต์เลือกไซส์ตามปกติ ผมจะใช้ไซส์ ยี่สิบสี่ ละกันนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะกำหนดสีที่เป็นชื่อสีหน่วยงานได้นะครับ ลงเป็นสีลักษณะของโค้ดได้เลย ผมก็จิ้มที่ชื่อของมหาวิทยาลัยรามคำแหงแบบนี้นะครับ คลิกที่ตัวอักษรตัว A แบบนี้ ไปที่จานสีนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เราสามารถใส่โค้ดสีให้มันแม่นได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้ไป สีเหลืองเหมือนกันนะครับ ก็เลือกที่จานสีแล้วก็ใส่โค้ดสีไปแบบนี้ครับแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ สอง สีแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นแล้วนะครับลากครอบนะครับ เราอาจจะใส่เงาก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมใส่เงาเข้าไปจริงๆแล้วมันดูไม่ออกหรอกเพราะมันเล็กนะครับ ผมก็ลากครอบนะครับ รวมกลุ่มครับ กด Ctrl C นะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้วก็คัดลอกแบบนี้ เราก็ไปทีละหน้าเลยครับ ไปที่หน้า สอง กด Ctrl V นะครับ วางนะครับ หน้า สาม ทำให้ครบทุกหน้าเลยครับ ไปจนถึงหน้าสุดท้ายทำใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาหรือเราจะลบก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่หน้า แปด หน้า เก้า แล้วก็หน้า สิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีโลโก้ของมหาลัยในทุกๆหน้าแล้วนะครับ โอเค จากนั้นแล้วเรามาเปลี่ยนภาพพื้นหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไปที่ด้านซ้ายนะครับ แอปที่ชื่อว่า Background ที่เราโหลดมาแล้วตั้งแต่ อี พี ที่สองนะครับ เราจะมีภาพที่ใช้งานล่าสุดแล้วจากแอปที่ชื่อ Background นะครับ ผมก็คลิกเลย คลิกปุ๊บมันก็จะมากลายเป็น Background ที่อยู่ในหน้าที่หนึ่งของเราแบบนี้เลยนะครับ มันอาจจะเข้มไปนะครับ เราก็ปรับความโปร่งใสได้บริเวณนี้ครับผมก็เอาสักประมาณ สี่สิบ แล้วกันนะครับ แบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ในทุกหน้าแบบนี้เลย ก็คือการ Copy นะครับ จากนั้นก็ไป Paste หรือว่าวางนะครับ ในทุกๆหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นแล้วเรามาจัดองค์ประกอบกันในหน้าแรกนะครับ ผมจะลบตรงนี้ก่อนผมไม่ใช้นะครับ ก็ลบไปเลย จิ้มลบ จิ้มลบเลยนะครับ มันมีเงาอย่าลืมลบนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาทำตรงเมนูด้านบนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็น top menu ด้านนี้อ่ามันอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ ผมจะขยายเขานิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะรู้สึกถ่างไปหน่อย ผมก็ลากเข้ามานะครับ แล้วก็ค่อยๆกะดูอ่าผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปลบทางด้านล่างนะครับ ลบทุกอันแบบนี้ก่อน หลังจากเราจัดการขยายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลากครอบสักนิดนึงนะครับ Ctrl C และแน่นอนก็ไปทีละหน้า Ctrl V นะครับ สอง สาม นะครับ สี่ เก้า แล้วก็ สิบ นะครับ จากนั้นแล้วเรามาจัดการใส่รูปที่อยู่ในมือถือที่เป็น Mock up กันก่อนเลยนะครับ ผมว่าดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีภาพที่เป็น background อยู่ ผมกดลบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีเป็น Mock up โทรศัพท์มือถือนะครับ พร้อมให้เราโยนรูปเข้าไปใส่เหมือนอย่าง อี พี ที่เป็นผ่านมานะครับ ผมก็ไปที่อัปโหลด จากนั้นแล้วกดที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกตัว ไฟล์ที่เราเตรียมไว้ก็จะอยู่ใน อี พี ที่ เจ็ด อ่ะผมจะใช้ภาพนี้แล้วกันนะครับ ผมเตรียมไว้ที่ชื่อว่า บี จี จุด เจ พี จี รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพนี้มาแล้ว ผมก็คลิกแล้วก็ลากไปวางนะครับ หรือว่าใช้วิธีการลากจากจุดนี้ไปวางได้เลยนะครับ เหมือนอย่าง อี พี ที่เราเรียนกันมา แต่มันคลิกนิดนึงนะครับ ผมจะหมุนนะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมชอบลักษณะของกราฟิกที่มันเอียงมาทางนี้มากกว่า ผมดูแล้วก็ประมาณ เก้าสิบ แบบนี้ เราย่อเขาสักนิดนึงนะครับ ดูกะระยะว่าไหนเป็นระยะที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเค ผมก็กดเสร็จสิ้น ผมได้ background พื้นของ mockup โทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่โลโก้กันลงไปตรงนี้นะครับ ผมก็ไปอัปโหลดไฟล์เหมือนกัน จากนั้นแล้วเลื่อนลงมานะครับ หาโลโก้ที่เราต้องการนะครับ ผมใช้โลโก้นี้ละกันนะครับ แต่ถ้าเราลากโลโก้นะครับมาใส่เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นไปแทนที่อันเดิมนะครับ ผมก็จะไม่ใช้นะครับ ผม Ctrl Z ไปก่อน ผมจะใช้วิธีการคลิกที่รูปโทรศัพท์มือถือ แล้วก็กดล็อกเขาก่อนแบบนี้ จากนั้นแล้วก็ค่อยคลิกที่ตัวโลโก้ที่เราอัปโหลดมานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็จัดวางเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับที่อยู่ในเทมเพลตของเรานะครับ ให้เป็นฟอนต์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ลองคลิกที่ตัวคำว่า mobile แบบนี้ก็ได้ มันจะเป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า Poppins นะครับ แล้วก็คลิกที่ฟอนต์นะครับ เลือก prompt จากนั้นแล้วจะมีคำสั่งด้านล่าง ผมก็คลิกเปลี่ยนทั้งหมดแบบนี้ ฟอนต์ในลักษณะนี้ก็จะเป็นฟอนต์ prompt ทั้งหมด อาจจะมีฟอนต์อื่นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เช่นฟอนต์คำอธิบายด้านล่าง มันก็จะเป็น Ocean Sand อยู่ แล้วก็คลิกที่ prompt นะครับ แล้วจากนั้นก็เลือกเปลี่ยนทั้งหมด คลิก แบบนี้ที่เป็นคำอธิบายตรงนี้ในหน้าอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ prompt ทั้งหมด เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีละหน้าอีกทีได้ ผมจะลบอันนี้ไปก่อนผมไม่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการลากครอบทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากมาทางด้านซ้าย ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกับคำว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงแบบนี้นะครับ กดคลิกที่ข้อความนะครับ แล้วก็เพิ่มกล่องข้อความแบบนี้ ขยายนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยมาย่อนะครับ ผมก็ลากมาไว้ที่ตำแหน่งที่ผมต้องการก่อน จากนั้นก็พิมพ์คำว่าแนะนำแอปพลิเคชันของเด็กรามนะครับ จัดซ้ายให้หมดแบบนี้นะครับ ใช้ฟอนต์ที่มันน่าจะ smooth กันประมาณ สามสิบหก แล้วกันนะครับ เป็นฟอนต์ prompt นะครับ แล้วก็มาแก้ในส่วนของหัวข้อนะครับ ผมก็พิมพ์ไปได้เลย ขยายแขนของข้อความไปนะครับ ทำให้มันเหมือนกันนะครับ เป็นตัวหนาสัก เก้าสิบสาม แล้วกันแล้วก็ใส่สีนะครับ ผมอยากให้เขาเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ คลิกที่ตัว A แบบนี้เลยนะครับ จัดตำแหน่งนิดนึงก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ได้สองอันละ แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กราม อาร์ ยู Connect ผมใส่คำอธิบายด้านล่างนิดนึง อันนี้ผมก็ใส่คำอธิบายฟอนต์ prompt เหมือนกันนะครับ ขนาดสัก ยี่สิบเอ็ด แล้วกัน จากนั้นก็มาใส่คำอธิบายด้านล่างนี้ผมใช้ตัวหนาแล้วกันนะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความทางด้านล่างไปตามปกติ ไซส์เป็น ยี่สิบเอ็ด จะได้เท่ากัน ขยายแขนนิดนึงด้านล่างผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า next แล้วกันนะครับ ผมอยากให้มันไม่ค่อยโค้งนะครับ ผมก็ไปปรับมุมแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านบนนี้ ผมก็จัดให้มันอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีของตัวรูปทรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเหลืองละกันนะครับ จะได้สีคุมโทน โอเค หน้าแรกผมประมาณนี้ละกันนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเป็น Presentation นะครับ ใครเคยใช้พวก PowerPoint อะไรก็จะต้องมานั่งคลิกที่แต่ละอันนะครับเขาก็จะมีคำสั่ง Animate ใช่แน่นอนแล้วก็เลือกทีละอันได้นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยใช้วิธีนี้หรอกเพราะมันต้องมานั่งคลิกทีละอัน ผมก็คลิกที่ตัวหน้าแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นคลิกที่ Animate ด้านบนแบบนี้ ก็จะมีคำสั่ง Animation ของทั้งหน้าขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกเป็น Pan แล้วกันนะครับแบบนี้ แค่คลิกเข้าไปวางแค่นี้เองคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมีคำสั่งที่ชื่อว่าใช้กับทุกหน้าไหมนะครับ มันจะมี Animate ให้เลือกเมื่อเข้าเมื่อออกด้วย อันนี้ผมใช้ทั้งคู่นะครับ พวกความเร็วพวกนี้ทิศทางนะครับ Canva ฟรีจะใช้ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็คลิกแค่คำว่า Pan แล้วก็เลือกใช้กับทุกหน้าแค่นี้เองนะครับ คราวนี้ทุกหน้าก็จะมี Animate ของเขาแล้วนะครับ ลองคลิกที่หน้าสองนะครับ ก็จะมีคำสั่ง Animate เหมือนกันเป๊ะนะครับ ลองคลิกดูเห็นไหมครับ ก็จะเป็น Pan เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเรามาทำหน้าที่สองนะครับ เนื่องจากความขี้เกียจนะครับ ผมก็จะไม่อยากจะแก้หน้าที่สองต่อละผมจะทำซ้ำหน้านะครับ แบบนี้ที่หน้าที่หนึ่งนะครับ ผมจะเอาหน้าที่หนึ่งมาแก้ไขต่อนะครับ คลิกที่ทำซ้ำหน้า ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่หนึ่งเพิ่มมานะครับทำสำเนามาละเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขหน้าที่หนึ่งต่อเป็นหน้าที่สองครับ อัปโหลดภาพมาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะลบไปก่อนนะครับ อันนี้ลบไปเลยนะครับ ผมก็จะปลดล็อกกุญแจนะครับ ลบไปได้เลยแบบนี้นี่คือหน้าที่สองแล้วนะครับ ดูที่หัวข้อหน้าได้ เราไปอัปโหลดภาพเข้ามานะครับ กดที่อัปโหลดไฟล์นะครับ ผมก็จะอัปโหลดรูปที่เป็นรูป mock up ของตัวโปรแกรมตัวแอปที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าที่ชื่อว่า พี หนึ่ง แบบนี้ โอเค ผมก็ลากเข้ามาใส่เลย จัดองค์ประกอบผมลากมาทางด้านขวานิดนึง หน้าที่สองผมก็จะใส่เป็นคำอธิบายของแอปแบบนี้ครับ อ่า ผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อนะครับ นี่มันอาจจะชิดกันนิดนึง ผมก็ค่อยๆลากเขาลงมาแบบนี้ จากนั้นแล้วผมก็จะใส่คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมก็อยากจะพิมพ์เหมือนกัน แต่ผมขี้เกียจพิมพ์แล้ว ผมก็ใช้วิธีการทำสำเนานะครับ มาแบบนี้มาวางไว้ก่อน แล้วก็ลากใหม่ เอาตามตำแหน่งประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมใช้วิธีการเอาหัวข้อมาวางไว้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ แบบนี้เลยนะครับ ซูมอินเข้าไปครับ แล้วผมก็ใส่หัวข้อคำอธิบายของตัวแอปไปอ่าแบบนี้นะครับ เราก็จะมี สองชิ้น ชิ้นที่เป็นข้อความกับชิ้นที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการรวมกลุ่มครับ ผมก็คลิกที่ข้อความ จากนั้นกดชิปค้างไว้ กดรูปทรงรวมกลุ่มนะครับ กดทำสำเนาแบบนี้ ลากลงมาให้มันห่างกันนิดนึง จากนั้นแล้วกดทำสำเนาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำสำเนาอีกครั้งหนึ่ง กดทำสำเนาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ห้าอัน แล้วเราก็ค่อยมาแก้เฉพาะ text ส่วนที่ สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย เราทำเสร็จ สอง หน้าแล้วนะครับ เราไปหน้าที่สามนะครับ บัตรนักศึกษาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ด้วยความขี้เกียจเหมือนเดิม ผมก็ทำซ้ำหน้าของหน้าที่สอง คลิกแบบนี้ครับ ลงมาไปหน้าที่สามแล้ว เห็นไหมครับ นี่หน้าที่สามแล้ว ผมจะเอาคำอธิบายแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลากครอบก่อน เราจะย้ายมานิดนึง เราลากโทรศัพท์มือถือมาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงแล้วกันนะครับ ขยายนิดนึง ผมจะนำภาพบัตรนักศึกษาออกมานะครับ แบบนี้ครับ ผมก็ไปที่อัปโหลด เลือกภาพที่ชื่อว่า พี สอง อันนี้ ผมก็จะลากมาวางใส่เลยแบบนี้ครับ ขยายสักนิดนึงแล้วกันนะครับ จากนั้นแล้วผมก็จะมาแก้ไข text ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ผมก็พิมพ์ไปแบบนี้ครับ ปึ๊บมาแบบนี้ ขยายนิดนึง พิมพ์คำอธิบายตรงนี้ครับ อาจจะยาวนะครับ เราก็ค่อยมาจัดเรียงในส่วนของการตัดคำอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมี สามคำอธิบายตรงนี้ผมก็เอามาใส่ได้เลย เสร็จแล้วครับ สาม หน้า หน้าที่ หนึ่ง ก็จะเป็นหน้าแนะนำภาพรวมนะครับ มีโลโก้ หน้าที่ สอง ก็ใช้งานง่ายในหน้าแรกนะครับหน้าที่ สาม บัตรนักศึกษาอิเล็กทรอนิกส์ ในหน้าที่สี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ template หน้านี้ ใน template ที่เป็น template เดิมหน้าที่ สี่ ผมจะลบนะครับ ผมก็จะเอานี้ขึ้นมาเลย ผมก็ลบออกไปก่อนผมไม่ใช้ละ วงกลมผมก็ไม่เอานะครับ ผมก็จะเอาโทรศัพท์มือถือมาวางเรียงกันไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ผมก็ทำซ้ำแบบนี้ มันจะเท่ากันเป๊ะนะครับ จัด รวมกลุ่มก่อนนะครับ จะได้ตรงกลางคลิกขวาอีกทีหนึ่งจัดไปยังหน้าให้อยู่ตรงกลางหน้า ผมขยับเข้าลงมานิดนึงแล้วกัน ขยายหน่อย แล้วก็ใส่หัวข้อมานะครับ ผมก็จะไปเอาหัวข้อทางด้านบนมาวางไว้แบบนี้ ลากลงมาเลยนะครับ ในส่วนของหน้าที่ สี่ นี้ผมจะใช้คำว่าข้อมูลการเรียนนะครับ ละเอียดครบในแอปเดียวนะครับ ผมอาจจะย่อไปหน่อยแล้วรู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปละใช้สัก แปดสิบโอเคนะครับ เอาขนาดประมาณนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีนิดนึง ผมกดยกเลิกการจัดกลุ่มก่อน เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กดลบไปเลย ไปอัปโหลดไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า พี สาม พี สี่ พี ห้า แล้วกันนะครับ ผมจะเอามาทีละ P ก่อน พี สาม ก่อน พี สาม ได้แล้วผมก็ลากมาใส่นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่ชื่อว่า พี สี่ มาแบบนี้ครับ จากนั้นแล้วอัปโหลดไฟล์อีกทีนึงนะครับ เลือกไฟล์ที่ชื่อว่า พี ห้า เหมือนเดิมครับ ลากมาวางได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งหมด สาม หน้านะครับ ผมจะขยายทีละอันแบบนี้ครับปึ๊บหนึ่งอันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไปก๊อปข้อมูลอันนี้มา Ctrl C นะครับ แล้วก็วาง Ctrl V ผมก็จะยกเลิกการจัดกลุ่มก่อนนะครับ อาจจะย่อเข้าไปนิดนึง ได้ หนึ่ง ชิ้นแล้วนะครับ ผมก็จะใส่รายละเอียดของอันแรกก็จะเป็นมรสามสิบแบบนี้ครับ อาจจะหุบแขนเข้าไว้สักนิดนึงแล้วกัน คราวนี้เราไปที่หน้าต่อไปนะครับทำซ้ำหน้าอันนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง นั่นเท่ากับว่าหน้า สี่ นะครับ ก็จะเหมือนหน้า ห้า และจะเหมือนหน้า หก นะครับ จะมีอยู่ สาม หน้านะครับ หน้า สี่ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่หน้า ห้า นะครับ เราจะคลิกที่โทรศัพท์มือถืออันกลางนะครับ ในหน้าที่ ห้า คลิกที่มุมบนด้านซ้ายแบบนี้ลากขึ้นไปนะครับ ให้มัน snap ติดกับอันบนแบบนี้ มันจะพอดีนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ คลิกที่โทรศัพท์อันซ้ายนะครับ ลากลงมานะครับ ปึ๊บ มันจะ snap ติดอยู่กับโทรศัพท์มือถืออันขวาสุดทันทีแบบนี้นะครับ มันจะเท่ากันเป๊ะเลย เห็นไหมครับ ระยะห่างยังเท่าเดิม ซ้ายกับขวาก็ยังเท่ากัน หลังจากนั้นเราก็ลากคำอธิบายมาทางด้านนี้ แล้วก็แก้ไขคำอธิบายอันนี้ไปที่เป็นข้อความแบบนี้เลย มันอาจจะไม่ตรงกลางนะครับ ผมก็ลากทั้งหมดปึ๊บในหน้า ห้า นะครับ รวมกลุ่ม แล้วก็คลิกขวาจัดไปยังหน้าให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ อย่าลืมไปยกเลิกการจัดกลุ่มด้วยนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ไปที่หน้าที่ หก นะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ คลิกที่โทรศัพท์มือถือที่อยู่ขวาสุดนะครับ ลากขึ้นไปแบบนี้ปึ๊บ มันจะ snap ติดอันซ้ายนะครับ ลากโทรศัพท์มือถือด้านซ้ายสุดลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้จากนั้นแล้วเราก็ใส่คำอธิบายตรงนี้ว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ครับโอเคเรียบร้อยเราก็จะได้ทั้งหมดสามหน้านะครับหน้าสี่นะครับอันซ้ายก็จะขยายขึ้นมาหน้าห้าอันกลางนะครับแล้วก็หน้าหกอันนี้นะครับจากนั้นแล้วหน้าที่เจ็ดนะครับเราจะทำชาร์ตความถนัดนะครับเหมือนเดิมเลื่อนมาที่หน้าที่สามแล้วผมก็เลือกตรงทำซ้ำหน้าแบบนี้ผมก็เลือกเครื่องหมายเลื่อนลงแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาปึ๊บหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาอย่างอ่าโอเคเท่ากับว่าเรามีหน้าที่เจ็ดแล้วซึ่งทำซ้ำมาจากหน้าที่สามนะครับอันนี้ผมก็จะลบไปเลยไม่ใช้ละนะครับนี่ก็ลบไปตามปกติภาพนี้ก็อาจจะย่อมานิดนึงนะครับผมก็คลิกเลือกที่โทรศัพท์แบบนี้เลือกที่ทำสำเนานะครับแล้วก็ย่อลงมานิดนึงแบบนี้ก็ได้แล้วก็นำภาพที่เป็น พี หก พี เจ็ด นะครับอัปโหลดไฟล์แล้วก็นำภาพ พี หก พี เจ็ด ลงมาลากแบบนี้เลยก็ได้ลากครอบนะครับผมก็เลือกนำภาพมาวางได้เลยแบบนี้นะครับปึ๊บวางปั๊บแบบนี้ได้เลยสองอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาแก้ไขตัวหัวข้อนี้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ครับตรงนี้ก็เป็นระบบ AI นะครับแล้วก็บรรทัดล่างแบบนี้นะครับแก้ไขในคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าเจ็ดเราเสร็จแล้วนะครับในหน้าสุดท้ายหน้าที่แปดนะครับผมจะใช้หน้านี้แล้วกันนะครับหน้า Contact Us นะครับด้านบนผมจะไม่ใช้เลยนะครับหน้านี้ผมก็ลบนะครับหน้านี้ผมก็ลบหน้านี้ผมก็ลบออกไปนะครับมันจะมีเครื่องหมายถังขยะตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ลบนะครับหน้าที่เก้าผมก็ลบนะครับหน้าที่แปดผมก็จะเลือกใช้เป็นหน้านี้นะครับ Contact Us นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ตรงก่อนนะครับปึ๊บผมลบนี้ออก Contact Us ผมก็ลบออกนะครับขีดเส้นตัวนี้ผมก็ลบออกก็จะมีไว้แค่สามอันนี้ก็ลากลงมาบนด้านล่างก่อนผมก็จะอัปโหลดรูปที่เป็นรูปโลโก้ใหญ่ๆซึ่งเราอัปโหลดไว้แล้วนะครับผมก็คลิกที่คำว่าอัปโหลดทางด้านซ้ายนี้นะครับใช้รูปนี้ที่เราอัปโหลดไปแล้วรูปโลโก้แล้วก็มาจัดวางกันแบบนี้ได้เลยอ่าประมาณนี้แล้วกันก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ชื่อเว็บไซต์แล้วก็อาจจะเป็น Facebook นะครับอ่าเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ครับที่เราทำซ้ำหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกเราไปคลิกที่บริเวณนี้นะครับเราจะแสดงภาพ thumbnail ของหน้าคลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับมันจะเกิดเป็น thumbnail ในแนวนอนขึ้นมาจากนั้นแล้วให้เลือกคลิกคำว่าระยะเวลานะครับมันก็จะแสดงผลเป็นไทม์ไลน์แบบนี้นะครับเรียงจากซ้ายไปขวานะครับมีตัวเล่นเพลงนะครับมีตัวเส้นของเวลานะครับให้เราเลือกระยะของเวลาได้นะครับคราวนี้นะครับเรามาดูในหน้าที่สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมช่วงของการเปลี่ยนภาพหรือว่า transition นะครับในหน้าระหว่างหน้าที่สี่ ห้า และหกนะครับแค่นำเมาส์ไปวางในระหว่างหน้าที่สี่กับหน้าที่ห้าจะเกิดเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาสองอันนะครับเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายคล้ายๆกับเครื่องหมาย play ชี้ไปทางด้านขวานะครับคลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับด้านซ้ายจะเกิดคำสั่งการเปลี่ยนให้เลือกจับคู่และย้ายและเราทำเหมือนกันนะครับในระหว่างหน้าที่ห้าหน้าที่หกนะครับนำเมาส์ไปวางกดคลิกเลือกจับคู่และย้าย เรากลับมาตรวจกันก่อนนะครับว่าเราอ๋อเรายังไม่ได้ยกเลิกการจัดกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ก่อน เรานำเมาส์นะครับนำเส้นเวลานะครับ มาวางตรงประมาณเฟรมที่สามนะครับ แล้วก็ลองกด play ดูแบบนี้นะครับ กดคลิกปุ่มนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บมา จากนั้นแล้วก็จะไปที่เฟรมที่เจ็ดนะครับ ก็จะปุ๊บมาแบบนี้ โอเค คราวนี้เราอาจจะรู้สึกว่าช้าเกินไปนะครับ เนื่องจากในแต่ละหน้านะครับ ทั้งหมดทั้ง แปด หน้าเนี่ยดูเวลาด้านบนนะครับ มันก็จะมีแต่ละเฟรมแต่ละหน้าเนี่ย มันจะมีเวลาให้ ห้า วิ เพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าถ้าเรารู้สึกว่าแต่ละเฟรมมันแสดงช้าไปนะครับ กว่าจะเปลี่ยนเฟรม เราก็เลือกให้มันสั้นลง เช่นนะครับ ในหน้าที่ สี่ ห้า หก เนี่ย ผมอยากจะให้มันฉับไวกว่านี้นะครับ ผมก็คลิกหน้าที่ สี่ คลิกที่คำว่า สี่จุดเจ็ด วิ ผมพิมพ์คำว่า สอง นะครับ enter เลย นะครับ เหมือนกันนะครับ หน้าที่ ห้า ผมพิมพ์คำว่า สอง enter เลย หน้าที่ หก ก็ทำเหมือนกันนะครับ สอง แล้วก็ enter นำเส้นเวลาไปวางในหน้าที่ สาม แบบนี้นะครับ แล้วก็ลอง play ดูใหม่ดู อ่ามันก็จะรู้สึกฉับไวขึ้นนิดนึงนะครับ คราวนี้อาจจะยังมองภาพไม่ออกนะครับ ว่ามันจะเป็น Presentation หรือว่าเป็นวิดีทัศน์ยังไงนะครับ เราจะมาใส่เสียงเพลงประกอบ ผมก็คลิกที่แท็บใน Chrome นะครับ เพิ่มอันหนึ่งแล้วก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ผมก็คลิกที่โปรไฟล์ของผมนะครับ จากนั้นแล้วก็เลือกอันนี้นะครับ YouTube Studio เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ทางด้านเมนูด้านซ้ายนะครับ คลิกที่คลังเพลงและเสียงนะครับ มันก็จะมีคลังเพลงและเสียงให้เราได้ดาวน์โหลดฟรีๆอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์ได้เยอะแยะมากมาย เราก็ใส่คำค้นหานะครับ หรือว่าเลือกการกรองแยกประเภทของเพลงนะครับ อารมณ์ชื่อศิลปินระยะเวลา ผมเตรียมเพลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน เราจะมาอัปโหลดเพลงนะครับ ไปที่ด้านซ้ายนะครับ เลือกเมนูอัปโหลดนะครับ เลือกอัปโหลดไฟล์นะครับในไฟล์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็เลือกเพลงที่ชื่อว่า Song หนึ่ง แบบนี้นะครับ คลิกนะครับหนึ่งครั้งชื่อว่า Oat with Sugar มาเรียบร้อยแล้ว เพลงนี้ก็ดาวน์โหลดมาจาก YouTube Studio เหมือนกันนะครับ เราก็คลิกแล้วก็วางเลยครับ ลากมาวางได้เลย ก็ลากมาวางให้ชิดทางด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเฟรมแรกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลากเส้นเวลามาแรกก่อน เราก็กด play ดูเลยครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มดูมีอะไรมากขึ้นแล้วมากกว่าที่จะมีแต่ Presentation เหมือนเดิม อ่าโอเค มันก็จะไปจนถึงหน้าต่อไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ เรากลับมาแก้ไขภาพมาก่อน เดี๋ยวมาคลิกนะครับ ลบแต่เมื่อคลิกลบ ผมก็นำภาพของแอปพลิเคชันเรานะครับ อาจจะเอารูปแรกมาใส่กับรูปที่สองแบบนี้ เสียงเพลงที่เราใส่ไปเนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดสอง track แล้วนะครับ track บนก็จะเป็น track ของเฟรมของแต่ละหน้านะครับ track ที่ สอง ด้านล่างก็จะเป็น track ของเพลงประกอบนะครับ เมื่อคลิกตัว track เสียงแบบนี้นะครับ ด้านบนจะมีคำสั่งแก้ไขขึ้นมาหลายอันนะครับ เช่น Beat Sync นะครับ สามารถที่จะแสดงตัวเครื่องหมายทำจังหวะ เพื่อให้เราตัดเฟรมให้ได้ตกตามจังหวะ ตอนนี้ผมเตรียมเสียงเอฟเฟกไปแล้วนะครับ ก็ไปที่อัปโหลดด้านซ้าย อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า Shutter Click แบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเลย เป็นเสียงชัตเตอร์นะครับ แบบนี้ครับ ลองคลิกเล่นดู ผมจะลากตัวเอฟเฟกต์เสียงลงมาแบบนี้นะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ ผมขยายนิดนึงอ่ะแบบนี้ เห็นไหมครับนำเส้นเวลามาวางไว้แล้วลอง play ดูครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกับเฟรมที่ ห้า เฟรมที่ หก ด้วย แบบนี้นะครับเอากะกะเอาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราลองนำเส้นเวลามาวางไว้ที่เฟรมที่ สาม แล้วลอง play ดู อ่าโอเคนะครับ มีเอฟเฟกต์เสียงเพิ่มเติมประมาณหนึ่งแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ไทม์ไลน์เรานะครับจะมีทั้งหมดสาม track แล้วนะครับ track ด้านบนแรกที่จะเป็น track ของหน้า Presentation นะครับ track ที่ สอง ก็จะเป็น Soundtrack track ที่สาม Effect เราจะมีปุ่ม Play ที่อยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับอ่าเราก็กด Play ได้ มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับในการ play นะครับก็คือการใช้ปุ่ม Present นะครับเราลากเส้นเวลามาไว้อยู่ด้านซ้ายสุดก่อนนะครับ จากนั้นแล้วเครื่องมือด้านบนนะครับจะมีคำว่า Present คลิกเลยครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะครับ แบบนี้ก็คือดูเต็มจอนะครับ เราลอง Present ดู เราจะต้องคลิกนะครับ เหมือนเป็นการ Present ของ PowerPoint สมัยปกตินะครับ ผม Escape ออกมาก่อนนะครับ ลากเส้นเวลามาไว้ที่ด้านซ้ายสุดก่อน Present อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ Present แบบมุมมองของผู้ Present นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ลองกด Present ดูนะครับ มันก็จะเป็นการแสดงสไลด์นะครับด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้ฟังจะเห็นหน้าจอด้านล่างนะครับ ก็จะมีการแสดงสไลด์ถัดไปแบบนี้ แล้วก็จะมีบันทึกช่วยจำทางด้านขวานะครับ จากนั้นไปที่วิธีการ Present แบบที่ สาม ก็คือ Present และบันทึกนะครับ ลองกดต่อไปดูนะครับ อันนี้เขาก็จะถามเรื่องกล้องหน้าตามปกติ การ Present และบันทึกอันนี้นะครับ ก็จะเปิดโหมดบันทึกหน้าจอบวกเว็บแคมนะครับเขาก็จะแสดงหน้าจอของเว็บแคมของคุณนะครับ ขึ้นมาไว้ที่บริเวณที่หน้าจอของการ Present นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนย้ายไปได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มีการบันทึกภาพพร้อมเสียงนะครับ เหมาะสำหรับการทำวิดีโอการสอน ส่วนอันสุดท้ายนะครับ Present แล้วก็เล่นอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นการเล่นอัตโนมัติตามปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีนี้กันนะครับ กด Present ปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ตัวสไลด์ก็จะเลื่อนไปโดยอัตโนมัติ ตามเวลาที่เรากำหนดในแต่ละเฟรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก ซึ่งแสดงผล หน้าละ สอง วินะครับ ผมก็ escape ออกมา เราจะพอมองเห็นแล้วนะครับว่า Presentation ของเรานั้นสั้นยืดหรือว่าย้วย หรือว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่สนุกนะครับ เราก็ค่อยมาปรับการแสดงผลของในแต่ละเฟรมนะครับ ให้มันกระชับ หรือว่าปรับจังหวะตัดตกของ beat อีกทีหนึ่งก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความละเอียดของแต่ละท่านแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ AI ในการช่วยเราพากย์เสียงได้ เราจะมาดูสิ่งที่อยู่ใน Canva ของเราก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่แอปด้านซ้ายแบบนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า BotnoiVoice จะมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับ กดคลิกเลยครับ เป็นโลโก้ของเขา กดเปิดครับ มันก็จะให้เราเชื่อมต่อกับอีเมลที่เป็น Google Mail ของเรานะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ Sign in with Google ได้เลย เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ เขาก็จะมีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น enter your text นะครับ ใส่ข้อความที่เราต้องการให้ตัว Botnoice เขาได้พากย์เสียงนะครับ เลือกภาษาไทย gender เป็นเพศนะครับ ผมเลือกเป็นผู้ชาย สไตล์ documentary นะครับ เล่าสารคดี ผมเลือกคุณลีโอนะครับ มีให้ test ด้วย ลองกดคลิกดูครับ
นิทานดาวลูกไก่
เดี๋ยวเราจะนำข้อความมาใส่แบบนี้ครับ นี่เป็นข้อความของผมนะครับ เราให้ AI ช่วยพูดดีกว่า เมื่อใส่ text แล้วนะครับ เลือกภาษา gender นะครับ สไตล์ เลือก select voice แล้วนะครับ แล้วก็กดที่ generate voice over นะครับ แต่ก่อนจะกดนะครับ เราต้องดูก่อนว่ารู้สึกเขาจะให้ สองพัน point นะครับ remain ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด แล้วผมก็ใช้ test ไปเยอะนะครับหนึ่ง point ก็จะใช้เท่ากับหนึ่ง character หรือ หนึ่ง ตัวอักษรนะครับ คราวนี้ผมก็ลองกดคลิกที่ generate voice over ดูครับ เลือกลงมาที่ด้านล่างให้แบบนี้แล้วนะครับ เป็นเส้นไทม์ไลน์สีเขียวๆแบบนี้นะครับ มันจะไปซ้อนทับกันอยู่นะครับผมลบอันนี้ไปก่อน มันจะไปทับกับเอฟเฟกผม ผมกดลบแล้วเนี่ยนะครับ ตัว voice ผมอยู่ตรงไหนนะครับ ไปที่ด้านซ้ายนะครับ กดอัปโหลดนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มานะครับ ลอง refresh หน้าเว็บนี้ดู ผมก็ใช้วิธีการลากนะครับ แล้วก็วางลงไปที่ด้านล่างแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ที่ track ด้านล่างเพิ่มลงไปอีกเป็น track ที่ สี่ นะครับ ผมลากเข้าไปแบบนี้นะครับ zoom in เข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็กด play ดูครับ
แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กราม แอปพลิเคชัน อายุคณะบริการข้อมูลสารสนเทศนักศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับปริญ
อย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือเสียงมันตีกันนะครับ เสียงพากย์กับเสียงซาวด์แทร็กเรานะครับ กลับไปที่เสียงซาวด์แทร็กเสียงเพลงเรานะครับ จากนั้นคลิกที่ ลำโพงด้านบนนะครับ แล้วก็ลดมันลงมาเอาสักประมาณ สามสิบ แล้วกันนะครับ เบาๆแบบนี้ลองดูครับ แล้วก็ลอง play ใหม่ครับ
แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กรามแอปพลิเคชัน
อ้าวดีขึ้น
อายุคณะบริการข้อมูลสาร
อ่าผมมีความรู้สึกว่าเปิดหัวเนี่ยเปิดปุ๊บพูดไวไปนะครับ ผมก็ใช้วิธีการคลิกค้างนะครับ แล้วก็เลือกตัวเสียงนะครับ ให้เถิบออกมาอีกนิดหนึ่งคราวนี้ลอง play ดูครับ
แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กรามแอปพลิเคชัน
อ่าคราวนี้จะเป็นอย่างที่ผมต้องการ
อายุคณะบริการข้อมูลสารสน
อ่าคราวนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วมันไปเฟรมที่สองแล้วนะครับ แต่เนื่องจากเสียงมันยังยาวเกิน ซึ่งอันนี้อ่ะแล้วแต่เลยนะครับ เราก็ต้องไปนั่งขยายตัวระยะเวลาของเฟรมแรกนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการ insert อย่างอื่นเข้าไปนะครับ ก็มันจะเริ่มกลายเป็นในส่วนของการตัดต่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเสียงพากย์ของ BotnoiVoice เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ฟรีหรอกนะครับ เขาจะให้แค่ สองพัน point เท่านั้นเอง ผมมีแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า GoogleAIStudio นะครับ ไปที่ แท็บต่อไปนะครับ กดเพิ่มแท็บแล้วก็พิมพ์คำว่า Google AI Studio แบบนี้ครับ ผมก็คลิกที่ Google AI Studio แบบนี้นะครับ คลิกที่ Sign in to Google AI Studio นะครับลืม Sign in กันก่อน เสร็จแล้วก็เลือกที่ Generate Media ครับ แล้วก็เลือกที่ Gemini Speech Generation ครับ ในส่วนของโหมดนะครับ ผมไปเลือกเป็น Single นะครับ พูดคนเดียวยังไม่ต้องตอบโต้กับใครนะครับ เลือก Voice นะครับ ผมก็เลือกลักษณะของ Voice ได้เลยลอง test ดูได้นะครับ จะมีให้ กดดู
What do you want to explore?
ผมเอาเสียง ประมาณนี้แล้วกัน
What do you want to explore?
ผมเลือกเป็นคุณชารอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะใส่เป็นคำอธิบายของลักษณะเสียงแบบนี้ครับคำนี้เลยนะว่าโทนเสียงวัยรุ่นพูดเร็วเป็นกันเองสนุกสนานนะครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายโคลอนแบบนี้ไปด้วยนะครับ จากนั้นแล้วพิมพ์ข้อความ text ทางด้านล่างแบบนี้ครับ ใช้ข้อความเดิมเหมือนกับที่ของ BotnoiVoice เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเทียบกันดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดด้านล่างนะครับ กด run ครับ
แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กราม แอปพลิเคชัน R U Connect บริการข้อมูลสารสนเทศนักศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี ส่วนกลาง มหาวิทยาลัยรามคำแหง
เราดูพี่ BotnoiVoice อันแรกของเรานะครับ
แนะนำแอปพลิเคชันของเด็กราม แอปพลิเคชัน อายุคณะบริการข้อมูลสารสน
อ่านี่เขาจะพูดรวบเห็นไหมครับ ในขณะที่ตัว Google AI พูดแบบเนียนมาก คราวนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดไปใช้งานทำยังไงนะครับ กดคลิกที่ สาม จุดแบบนี้ เลือกที่ดาวน์โหลดก็จะเป็นไฟล์ แล้วเราก็ค่อยไปอัปโหลดใส่ใน Canva ได้ตามปกตินะครับ ข้อควรระวังอย่างแรกนะครับสำหรับ Google AI Studio นะครับ ถ้าใครจะทำลักษณะของการพากย์เสียงที่เป็นชุดของเสียงแบบคลิปของผมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่ทั้งหมดเลยแบบนี้ครับ เพราะว่าเขาจะได้พากย์ทีเดียวกันในลักษณะของโทน หรือว่าการ generate ออกมาเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราพิมพ์ทีละอันใช้เทคทีละชุดนะครับ แล้วก็ generate ทีละครั้ง save ทีละครั้ง มันเดาไม่ได้เลยนะครับว่าเขาจะพูดแบบเดียวกันไหมเว้นวรรคแบบเดียวกันไหมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงพากย์ AI นะครับที่อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ โอเค ก็กลับมาที่ตัว Canva ของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยการกดไปที่แชร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เลือกเป็นวิดีโอ เอ็ม พี สี่ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดออกไปนะครับ แล้วก็เซฟออกไปเป็นไฟล์ สามารถที่จะนำไปใช้เป็นการประชาสัมพันธ์ลง YouTube นะครับ หรือว่าจะนำไปเปิดเป็นการประชาสัมพันธ์นักศึกษา หรือว่าการแนะนำในการใช้โปรแกรมต่างๆ ของหน่วยงานของท่านได้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับของการสร้าง Presentation ด้วย Canva และก็แถมด้วย Google AI Studio นะครับที่จะช่วยให้การนำเสนอ Presentation ของหน่วยงานดูทันสมัยนะครับ น่าเชื่อถือและดึงดูดมากขึ้น หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในเวิร์กช็อปถัดไปนะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ